โคตรจะตายนึ่ง <laughs> สภาพ นี่น้ำยางมาแล้วนะครับทุกคน ดู อันนี้ก็กรีดให้ดูกันสดๆเลย แล้วก็ ดูต้นด้วย เปลือกแตก หน้าเยอะมากรอบต้นมาก แต่วันนี้ผมจะพูดให้ฟังนะ ทุกคนที่ใช้พาราเทคนะครับ ครั้งแรก ครั้งที่สอง เดือนแรก เดือนที่สอง ใช้แล้วไม่ยังไม่รู้สึกเปลี่ยนแปลงอะไรเลย คือทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ไม่เข้าใจผลิตภัณฑ์ไม่ว่า แต่ต้องเข้าใจยางตัวเองก่อน ว่า เรากรีดยางมาเนี่ยตลอดเวลาบางคนช่วงอายุตัวเองแล้วนะสามสิบปียี่สิบปีนะ ยางใส่ปุ๋ยแค่ปีละสองครั้งอะ่ะแล้ววันนี้คุณมาใช้พาราเทคเดือนเดียวสองเดือน บอกว่าใช้พาราเทคครั้งเดียวไม่ออกเลย ใช้สองครั้งไม่ออกเลยนี่พี่ใช้สี่เดือนแล้วยังไม่ออกเลย คือผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เพราะว่าวันนี้เรากรีดยางมาตลอดช่วงอายุ สามสิบสี่สิบ ปีอะแต่เราไม่เคยบำรุงตรงหน้ายางเลยแถมเอา เอาอะไรไม่รู้ไปทาหน้ายางเร่งน้ำยางให้น้ำยางมันออกด้วยอะแล้วมาทาพาราเทคแค่นี้จะให้น้ำยางมันออกเลยภายในสี่เดือนห้าเดือนมันก็เป็นไปไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของยางด้วยนะครับ แล้วยางก็ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรมาก่อนหรือเปล่านึกออกไหมครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราใช้พาราเทคผมบอกตลอดว่าพาราเทคเน้นบำรุง เน้นฟื้นฟูนะครับ แล้วแก้ปัญหาไปในตัวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะใช้แล้วเห็นผลทันทีภายในสี่เดือนสามเดือนเนี่ยบางสวนส่วนมากเป็นไปได้ แต่บางสวนส่วนน้อยก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่ายางแต่ละสวนสภาพไม่เหมือนกัน การบำรุงดูแลก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเอาพาราเทคเข้าไปเพื่อบำรุงอ่ะแล้วใช้แค่หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนอ่ะ จะให้เห็นผลเลยอ่ะ บางสวนมันยากนะ เพราะว่ายางมันมีปัญหาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นผมบอกตลอดว่าใช้พาราเทคต้องใจเย็น นะครับ เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนโดยให้น้ำยางออกเองโดยไม่ใช้ยาเร่ง เราต้องใจเย็นนะครับ เหมือนส่วนเนี้ยผมใช้มานี่เข้าปีที่สองแล้วนะครับ ปีที่สองจากยางตายนึ่งทุกคนเห็นสภาพหมด เข้าไปดูในช่อง YouTube ได้ว่าผมใช้ยางเนี้ยมาปีพศอะไร นะ จะเห็นว่ายางมีปัญหาเยอะ แล้วก็เปลือกแตกเยอะตายนึ่งเยอะ แต่ตอนนี้ปี สองห้าหกแปด ยางกลับมากรีดได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ต้นตายนึ่งที่ใช้ไม่ได้เลยก็คือเปิดแล้วไม่เจอท่อน้ำยาง เปิดแล้วน้ำยางไม่ไหลเลย นั่นคือใช้ไม่ได้ แต่ต้นที่เปิดหน้าใหม่แล้วเจอท่อน้ำยางคือใช้ได้เลย แต่ต้องอดทนนะ ถ้าอดทนไม่ได้อย่าใช้ คือผมไม่กลัวว่าผมจะเสียชื่อแบรนด์ เพราะผมก็มั่นใจในสินค้าของผม แต่ผมไม่มั่นใจในตัวผู้ใช้ว่าจะใช้พาราเทคได้อดทนเหมือนผมหรือเปล่านะ คือถ้าเราตั้งใจจะบำรุงเราใช้เลย แต่ถ้าเราไม่ตั้งใจจะบำรุงเราแค่อยากจะลองอย่าใช้ไม่ได้ผลแน่นอนนะ คือ มันไม่ใช่ยาเร่งมันไม่ใช่ยาวิเศษมันต้อง ต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราแบบมารีบกับยางตายนึ่งมันเหมือนรีบให้คนที่ไข้ใกล้จะตายแล้วหายป่วยไวๆมันมันก็ต้อง ยากหน่อยแต่ถ้าคนไข้ เข้ากับยาได้ดีก็ หายเร็วเป็นปกตินะครับถ้าคนไข้แข็งแรงก็หายเร็วผมเลยบอกว่าอย่าใช้พาราเทคกับยางตายนึ่งอย่างเดียวยางปกติก็ใช้ไปด้วยเพราะว่ายางตายนึ่งมันตายแล้วใกล้จะตายแล้วแล้วมันยากนะครับแต่ถ้ายางปกติคือใช้ไปบำรุงไปฟื้นฟูไป มันก็จะยืดอายุการกรีดยางได้นานแล้วก็ลดการ เกิดการตายนึ่งของยางนะครับ นี่ก็อยากฝากทุกคนไว้ว่าอย่าใจร้อนแล้วก็ พยายามอดทนนะ เหมือนที่บอกว่าเราไม่รู้ว่า เราอะรู้แต่ผมไม่รู้ว่าคุณอะ ใช้อะไรกับยางคุณบ้างกรีดยางยังไง ใส่ปุ๋ยยังไงสภาพอากาศดินเป็นยังไงนะคุณรู้ดีเพราะฉะนั้นแล้วต้องเข้าใจว่าพาราเทคไม่ใช่ยาเร่งนะครับ อย่าแบบใช้ครั้งเดียวสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งสี่เดือนห้าเดือนแล้วจะให้มันออกเลย ไม่ได้เพราะยางบางคนเอาไปใช้กับยางที่แบบตายนึ่งอย่างเดียวนะครับ ทีนี้แล้วมาบอกว่ามันไม่ดีมันไม่ออก เราก็ต้องดูยางของเราด้วยนะฝากไว้กับให้ให้กับคนที่ใช้พาราเทคใหม่ๆที่แบบลองลองลองนะ อย่าลองให้ตั้งใจใช้จริงๆนะครับแล้วได้ผลจริงๆแน่นอนอันนี้ confirm ฝากไว้ด้วยครับ